ฮะ ได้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 
ให้เดินไปถึงไหน
ให้เดินแค่หลุด
แค่นี้พอละ
แค่นี้พอแค่สุดต้นไม้
เจนเข้าฉากนะครับเพื่อนเจียน เจ้านาย คุณโอลิวองนะครับ
เป็นแนวนอนปกตินะ
ผมเรียกว่าบอสโอลิเวอร์นะฮะโอลิเวอร์
เป็นแนว
ถ้างั้นให้เขาถ่ายเป็นแนวนอน เป็นแนวนอนเลยพี่เพราะว่าไอ้สองตลกนั่นมันถ่ายนั้น
ช่อง7นะเพื่อนเชื่อนอนาคต
ท่านจะเดินมาอย่างนี้นะ เดินมาเสร็จปั๊บแล้วก็แค่แบบ เข้าไป
มาทำไมก็ไม่รู้
ไม่อยากตังค์แห้งเลย
พี่ไม่เอาไม่เป็นไร
อะไรนะครับ
มันต้องเป็นการถ่ายแบบไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่าคะแล้วแบบอยู่ๆก็เห็นอ้าว คุณคิดมาสอนออะไรเงี้ย
ก็เราจะมีภาพของคนนั้นถ่ายไหมในอนาคต
ก็เป็นการคุยต้องอิงกับ blocking ที่พูดถึงเนื้อเรื่องนะครับ ว่าซีนเนี้ยความหมายของซีนเนี่ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะ
เบี่ยงนิดเดียวไม่นั่นมาก
ต้องคุยกันหน่อย
เอ้าอะไรเงี้ย
ก็เหมือนอย่างนี้ภาพเป็นอย่างนี้นะไอ้แซมดี้เขากำลังแบบ แล้วก็มองก่อน แล้วก็ถ่าย
ถ้าอย่างเงี้ยผมแพนจากอะไรมาก็ได้เรื่องที่เป็นเรื่อง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันถ้าหากว่ามีโอกาสไอ้บอสก็คือตรงนี้อ่ะ มาเพื่อได้ไปต่ออ่ะ
มาเพื่อได้ไปต่อ
ใช่
มาแค่นี้เอง dialogue มีไหม
ไม่มีแค่พยักหน้าสำนึกผิด
เข้า
กับ
นางเอก
นี่มันตรงคอนเซปต์หนึ่งข้อ
อยู่กับนางเอก
ตกใจเลยอ่ะเฮ้ยเชี่ยโอเคนั้นได้ แต่ไม่รู้เขาจะตัดให้หรือเปล่าไงแค่พยักหน้าคงตัดให้เหลือ2 วิอ่ะ
เดี๋ยว
เขาคงตัดไม่รู้จะมีกว้างแคบ มีสืบเท้าไหม
ได้ อยากเล่นแล้วเล่นเลย
ไอ้ถ่ายอ่ะ
ดูเนี่ย
ครับ
คุณดูนะ คุณครส
ครับพี่
แค่คุณมาเข้าฉากเดียว ไดล็อกคำพูดก็ไม่มี เข้ากับนางเอก
ใช่
คุณดูความวุ่นวายของคุณดูความวุ่นวายของทีมผมดิ
โอ้
คุณดูดิ มันใช้คนขนาดนั้นเนี่ยนี่ขนาดข้างหน้านั่นอีกอะ
นั่นอีก แล้วแสดงสมทบอีกเนาะ
เพื่อคุณน่ะ
ใช่บอส ล่ำลือว่ากองถ่ายเนี้ยเป็นกองถ่ายที่กินข้าวตรงเวลา
ตรงครับนี่กี่โมง
จะเที่ยงแล้ว
ต้องกินเลยนี่เสร็จแล้วกินเลย
โอเคอันที่สองก็คือห้ามนั่งพื้นทำไมบอสเรื่องนี้เรื่องลืมล่ำลือมากเลย ต้องไปเดินแล้ว
ผมว่าทุกคนทำงาน มาเหนื่อยคุณดูได้นะว่าผมมีโต๊ะให้คนนั่งมีผ้าปู มีเก้าอี้ให้ทุกคนแล้วก็ ผมไม่อนุญาตนั่งพื้น
ครับ
ผมไม่รู้ว่าที่อื่นทำยังไงนะที่นี่ไม่มีการแบ่งชั้นไม่มีการอะไรผมนั่งกินข้าวได้กับทุกคนที่อยู่ในกองนี้ แล้วก็ที่สำคัญผมไม่อนุญาตให้ใส่รองเท้าแตะ
อืม
มันเป็นการให้เกียรติตัวเองก่อน
อืม
อันดับแรกออกจากบ้าน
ครับ
มันเป็นการให้เกียรติกับอาชีพ เป็นการให้เกียรติผมแล้วก็บริษัทด้วย แล้วคุณสังเกตทุกคนใส่เสื้อสีดำ
ใช่
มีตราบริษัทยกเว้นผมสีขาว
อืม
ผมเป็นเจ้าของเวลาจะมาเล่นงานเล่นคนใส่สีขาวอะ
โอเค
สีดำเนี่ยไม่อยู่กับเขาพวกนั้นลูกน้องให้เล่นเล่นตัวใหญ่พอดี
มาเลย
พอดีอ่ะ ไม่ต้องมาหรอก นะอ้าวนางเอกมายัง
ก็ นั่นแหละ คือ ก็บอกเจนบอกแล้วว่าเจนเป็นผู้ช่วยผู้กำกับมาตั้งนานแล้ว โอเค เข้าฉากครับเราไปเข้าฉากกัน
ทำตัวดีนะมึงอ่ะ แต่ครส
ใช่ตัวดีๆคุณนะ มันยืนมาตรงนี้ดิ นี่คอเสื้อก็ทำยังไงอย่างเงี้ยทำให้มันดีๆโอ้โหใส่ไม่ใส่เสื้อมันอย่างนี้ป่ะเออใส่อย่างนี้
ให้ทำไง
ใส่ให้มันดีๆเดี๋ยวคอเสื้อเนี่ยเออเดินอย่างนี้
อ้าวนี่นางเอกมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดนางเอกมาแล้วแล้วดูดินางเอกเขามอง
ปิดไว้ดิปิดไว้
มาอ่ะดี
จะได้กินข้าวมาเร็วพี่
ๆคุณรู้จักกันยังเปรี้ยว
จักเปรี้ยวแล้วครับ
รู้จักนะ
อย่าให้กล้องเห็นหน้านะจะได้มาอีกแต่ว่า
เฮ้ยเขาได้ถ่ายหามึง
เออโอเค พอแล้วนะ
แล้วฉากเดียวกูมาทำไมก็ไม่รู้แค่เนี้ยมันยังขอบคุณที่ครับ
มา
เล่น
แล้วดูดิทุกคนก็วุ่นวายกันนะเนี่ยดูดิ
สำนึกผิดบ้านเนี้ย
ไม่สำนึก
ไม่จำเป็น
ตอนนี้กดออฟได้ยังเนี่ย
ได้บอสขอบคุณครับ
กดขอไปก่อนนะ
ครับ